สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ บ้านอะไรนะโคกคอน
โคกคอนอำเภอที่ไหน
ดอกแรกพลาดไปดอกสอง
บน
อำเภอไหน
อำเภอท่าบ่อค่ะ
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดหนองคาย
อ้าวแตกอยู่
บ่ได้มันผ่านดอกแรก
มันผ่านดอกแรก
อันนี้เรามาปาลูกโป่งกันนะครับตอนนี้นะฮะ
เหมือนศพมากเลยอะ
เดี๋ยวเสียเอ็นฟิลเตอร์ให้ดอก เอามาเอาอีก
เขานัดประชุมกี่โมงนะบ่าย 2 โมงเลย
เอา
แม่อีกเศร้าจ้า
คุณนุ่นวนิดา
บทเรียกฉันบอก
อันนี้สองอันนี้สาม
อันนี้สองอันนี้สาม
เออ ปลาอัน
เจ้าสองขอสาม
เชื่อเดียวกันโลด นะฮะ เรามาดูสองนางเอกกันว่าจะปาได้หรือเปล่า
พี่น้องแต่กระเป๋าก็ขึ้นหนักแฮง
เอาให้ได้ตัวหนึ่งนะวันนี้น่ะ
ไหนบ๊บู
เอาผู้หญิงอยู่อันเข้าไปในผ้าก็ได้บ่ต้องอยู่อันนอกเส้น
เปล่าเด้อพี่น้องป้องไปทุกคน
ไปอยู่ในเส้นพุ่นโลด นี่เราได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้ย
เออนั่นแหละเลิศ นอกผ้า
เอาบ่
ตั้ง
<laughs>
ตั้งติ๊บฉันหมดเลยอะ
แม่อย่าว่าแต่นอกผ่านกันลูกปลามาถึงให้ลูกไปจอไปลูกก็มาถึง
เทสทำได้ไหม
เอาด้วยด้วย ไปไปเจ้า
หนึ่งสองสามไป
ไป
ได้มอผ่านโลกแรก
ดอกแรกก็พลาดแล้วนะจ๊ะคุณนุ่นวนิดา
แม่ลูกปลาน้ำกันได้บ่หันเนี่ย นั่นเห็นบ่
เออแตกแล้วหนึ่งแตกแล้วสอง
นั่น
สาม
เต้า
เศร้าเด้อ
บริป่าโป่งบ่แม่นดอกแต่ว่ายิงปืนไทยแน่อยู่
ปลาโป่งปลาโป่ง
ไปยิงปืนป้าไปเอาของไปสักเกิน
อ่ะอ่ะ ถือก่อน
อันนี้น้องฟุกนะครับ
เดี๋ยวรอดูนะ
น้องฟุกก็จะปาเหมือนกันนะครับ
รอดู
น้องฟุกก็จะปาเหมือนกันนะครับ ปาซีจะโดนไหมน้องฟุก ดอกแรก สอง ไปพลาดละหนู
อ๋อ
อย่านะ
โอ้ย
เออพลาดสอง เอาอีกไหม หมดแล้วในกระเป๋า
คาดว่าหมดแล้ว
ไปเอาในรถมา ใช่ใช่ใช่ มาเบิ่งทางนี้ดูพี่น้องผู้ใดปลายังนี่ นี่พระเอกเล็กกำลังยิงปืน
เอามา3 คูณ 50มันจังคุ้มหวะ
พระเอกเล็กกำลังยิงปืนนะฮะ อันนี้เพชรได้ไปแล้วเมื่อเช้าหนึ่งตัว ได้10ตัวใช่ใช่หมดไป100
10ตัวแรกกับตัวอะไร
นี่แม่คุณอ่ะถ้าพุ่น
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็ก เนี่ย ยิงปืนก็ลองยิงดูสิ
เอ้าข้างบนนี่40ตัวได้ละหญิง
ไหน
ใช่ไหม
แมนก็ตามขนาดไซส์ไงเนี่ย ถ้าฝั่งนู้นก็20ฝั่งนี้ก็10ตัวอะไรประมาณนี้อ่ะ
เพิ่งได้สองตัวเอา
มาสาวฉันได้10โตคุณนะฉันได้ตัวน้อยๆคุณเออ
สาม
เบิดไป 100 จ้า
แค่เราต้องประกอบกัน
เบิดไป100
สามแล้วสามแล้ว
ตัวใหญ่อ่ะ
เอาอีกสี่ตัว
<laughs>
มีแม่เอกยิงปืนมาเบิง
มัน 3คูณ 50
มาเบิ่งกันพี่น้องใช่ใช่ใช่
แต่นอกกับผู้ละหาไปเลย
ยิงปืน
เอาให้10 บาท
ยิงปืน
ฟุกถ่ายได้ให้ได้ไหมเดี๋ยวจะยิงปืนไม่ให้ฟุกถ่ายก็ได้
นี่นะครับ เน็ตเสีย
ไม่ใช่เครื่องมันร้อน
เราได้แล้ว4ตัว อันนี้นางเอกพราวฟ้าประกายดาว จะยิงปืนให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ
อย่าลืมนะจ้าพอนัด6 โมงนะรถพระ
เออท่านเด็ดแต่งหน้าอยู่จ้า
6 โมงยังไม่ทันแต่งก็ได้หรอก
ของเธอเสีย เน็ตยัง
ว่าไอ้เล็กก็ปืนสั้นๆไหมอันนั้น
เลิศ ซื้อไป ซื้อและบ่นี่
ตื่นแล้ว
จับต้นทางนั้น
50 บาท
ใช่ใช่สามส่วนหาสิบ
เอายิงเด้อเอาให้มันหมานเด้อ น้องคุณนุ่นเนาะ
มันคือได้หมอนไปอันนึง
อุ้ยเลิศแหง
เลิศ นี่ละตัวส่วนอีแพรวอีได้เมื่อคืนได้มามันบ่รับว่ะคืนเนี่ย
เอาให้เลิศเอาให้เลิศ ข้าแต่นอน
อาบน้ำกับพอแล้วไปเก็บของ
เออข้าแต่นอน หนึ่ง นางเอกแพ้ว พาฟ้าได้แล้วหนึ่งดอก
สอง
สองเลิศ เขาซ้ายยิง <laughs>
อ้าว บ่ทันได้ยิงอยู่เลย
ไป สิโต๊กแล้ว
เดี๋ยว แบบงงบ่ใครบ่ทันได้ยิงอยู่เลยจ้า
<laughs>
อันเด้ออ้าวไปใส่แล้ว เห็นบ่เนี่ยล่ะยิงไปให้ว่าหั่น
อ๋อ อย่าฝาก
เอาไหม อ้าวอ้าว
นั่นละสิลัน
นางเอกพาฟ้าได้แล้วสองตัว
อันนั้น
นั่น
มันลั่นแหม่หนูบ่ได้อะไรยิ่งอยู่แหม่
ถือจมูกข่อยเด้อ <laughs>
หนูบ่ได้อะไรยิ่งอยู่แหม่เมื่อกี้นี่มันลั่นแหม่
ตัวมึงนะมึงว่าได้อะไรนะ
อะไรอ่ะงงมาก แล้วสีมันอะไรอยู่ พอใส่ลูกไปอ่ะมันไม่ได้ไง
มือดำหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวสองเทียละบ่ลงตัวนี่ถึงสองเทียละแต่บ่ลง
หนู เทียหนึ่งลงเลย สามตัวแล้วนะนางเอกพาฟ้า
ช่วยใส่เน็ตที่จีหรือ
เอาเลิศเลิศ
อันนี้จะเปลี่ยนเอา
สีแดงข่อยเบิ่งชมอยู่เห็นบ่
บ่สีเขียวพี่ยิงถึงสองเทียละมันบ่ลงนี่ น่ะเห็นบ่อีกล่ะ
บอนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเครื่องห้อน กับบอนะ
มันบ่ถึงเด้มันบ่ลง
อันนี้ก็เคยเป็น
สี่ตัวห้าตัว
ห้าแล้ว
ห้าตัว หกตัว หกตัว
นั่นสีเขียวอีกแล้ว
โอ้ยสิตกแล้ว
เปลี่ยนตัวใหม่
หมดแล้ว
นั่นอีกแล้ว
<laughs> มันเด้งซื่อๆมาตก
แปดตัว ได้แค่นี้ค่ะ
หกตัวแล้ว อ้ายสิตกแล้วเห็นไหม
มันก็ได้
หกตัวแล้วพี่น้อง จะใกล้จะได้แล้ว
อืม
มี
ตัวนั้นน่ะ
ถอยหลังถอยหลังสีเขียว
ตัวนั้นแหละมันบ่ลง
อืม มันหนักหรือเปล่าบางตัวมันก็หนัก
นั่นเห็นบ่เนี่ยจะที่ตกแล้วก็ยังบ่ลงเด้
แหมสิตกทำไม สีส้มสีส้มเออเจ็ดตัว
เออเออ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว <laughs> สู้สู้
ต้องทำช่วยกัน
<laughs> มีสิตกแล้วแหม
สามสามสามนี่
นั่น
โอ้ยเอามากำลงมาหยา
มันบ่ลงแหม
โต8ตัว8ตัวแม่นบ่
นั่นอีกแล้ว
4 5 6เอา7อยู่แหม ว้ายจะตกแล้ว
โอ้ยอีกนิดอีกนิด
บ่แท้ที่สิลงข้างหน้าเด้บ่ลงข้างเด้
7 ตัว
โอ้ โอ้
7ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6 7 เอา8แล้วตัวนี้6
นั่น
เอาอะไรเนี่ย
7 8อีก2ตัวอีก2ตัวจะได้ตุ๊กตาแล้วนะ
คือจะมาหิวผัก
นั่นมองดิล่ะ
เออ
เก้าตัวอีกตัวเดียว
อีก เนี่ยไล่ไปเลยนะตัวม่วงกับตัวเท้านะ
ได้แท้ละ ได้แท้ละมื้อนี้นะตุ๊กตาน่ะ
มันจะหงายพร้อมกันถ้าตัวม่วงกับตัวเท้าอ่ะ
ได้แท้ๆละตุ๊กตาน่ะ ตกเอาตก นั่น
หัวก็เลยนั่นตัว2
เบิดแล้วบ่
4 6 8
เก้า
9
เก้าตัว
อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
โอ้นู่นอีกดอกนึงอ่ะเจ้าได้ตัวนั่น
ไปไล่ทิศบ่มันเจ้าก็ได้เก่าเขาก็ได้10 1 2 3 4 5 10
สิฮะ 10บ่เตี่ย
นี่บอก อ๋อนี่เป็นตัวนี้โอ้
อ๋อมัน
ตัวนี้
ระดับนางเอกเขา
10 ตัวได้แล้วหนึ่งตัวตุ๊กตา
ได้นั่น
สู้สู้เลิศเลิศ
แม่นี่ตัวนี้จากโตก่อน
อันนี้120ค่ะ
ซื้ออันนี้ได้ไหมซื้ออันเนี้ย120โตแล้วก็แรก
ไม่ได้ค่ะ
ซื้อตุ๊กตาโลด
บ่ได้
ซื้อตุ๊กตาไปเลย
ให้ซื้อน่ะนะ เนาะ
คือตุ๊กตา
เท่าไหร่กันนี่
300ค่ะ
เอามาคืน
เอา
เอา 300มี
มาทำไม
300เหรอ
ค่าเท่ากันบ่
อันนี้150แม่นบ่หญิงสู้สู้สู้นี่150สู้นี่120นอนบ่
อ๋อ
อืม
อันนี้จากโตก็10โตให้กัน ไม่
เอา20ตัว40ตัวเลยแบบนี้ เอามาเบิ่งนางเอกสองนางเอกนี่ นั่น
ตัวยิ่งคือ
ตกแล้ว คุณนุ่นเลิศ
นั่น
อืม
ถึงจะมาลงถึงจะมาลงถึงจะมาลง
ขึ้นก็แม่นอยู่
มาขึ้น
เออ
อันนี้มันก็แม่นี่ได้ไหมมันมาลง
โอ้ยโอ้ยมันง่าย
นั่นเห็นบ่
<laughs> เรามาดูครูนุ่น จะตกแล้วจะตกแล้ว
คุณนุ่นได้ยินอะไรไหมมันใหญ่ของมันมันทำไปแล้วมันใหญ่
เอาได้บ่ามาบ่
นางเอกพาฟ้าได้หลายแล้วพี่น้องคุณนะ
ถ้าแบบดูสถานการณ์ที่ว่ามันจะหงายหลัง
ยิง
อันนี้
ตก
น้ำกัน
ครูนุ่น
เลย
ยิงน้ำกันเนี่ย
วนิดา ตกแล้วหนึ่งอีกหนึ่งปลาทางนี้มาหมานแถวนี้
นัดที่หนึ่งมาแล้ว
นางเอกพาฟ้าเนี่ย อันนี้ก็แชมป์เก่านะคะเนี่ยเมื่อคืนได้เยอะเลยนี่
โอ้ย
ซ้ำซ้ำเออ
ว้ายยิงถึงหัวมันนะ
เราต้องรู้ตัวที่
อันนี้น้องมี่น้องมี่
ชมพู่ชมพู่
แน่
ตกแล้วหนึ่งเลิศ
เอาเอียงนะเอาหากัน
เอาเพจโพสปิดช่องให้หน่อยสิ ปิดคลิปให้หน่อยสิ
พี่กิฟก็ฝากในเรื่องครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บ้านโคกคอนนะครับ
ค่ะ
อำเภอหยัง
ถาบอ
ท่าบ่อนะครับจังหวัดสารคามผู้ใดอยู่ใกล้ก็
จังหวัดอะไร จังหวัดหนองคาย
เออ <laughs> สารคาม
เอา
จังหวัดหนองคาย
ใช่ใช่
บ่สิลงคลิปมื้อใดนี่
ลงเดี๋ยวจักหน่อยนี่ล่ะ
บ่ทันเหรอก็สิอันอย่าลืมอันมื้อวันที่12นะครับกุมภาวะปี
ใช่
อยู่จังหวัดอุดร
โอเคเนาะ
แต่มื้อนี้ก็อาจจะบ่สอดแจ้ง กุมภาวะปีอ่ะ กุมภาวะปีอาจจะ พี่น้องไปหลายๆเด้อ
บ่สอดแจ้งหรอกเพราะงั้นอยู่นี่กับบ่สอดมันบ่
บ่รู้
ผมได้ยินมาว่าแม่ว่าเที่ยง
เดี๋ยวก็อันแล้วงานทั้งหมดก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
โอ๊ยบ้าบอ ไปนะครับ สวัสดีครับ